สวัสดีครับผมอยู่กับผมช่อง Please Sub นะครับ วันนี้เราจะมาอัดเกมที่มีชื่อว่า Roblox แมพ Gun and Blackpowr นะครับผม เริ่มจากเพื่อนๆของเรานี่เกิดกันแล้วนะครับ อื้อหือซอมบี้เต็มเลย ตอนนี้เพื่อนๆกับเราของเรากำลังลงไปนะครับ ซอมบี้เต็มบันไดเลยนะ เพื่อนของเรานะครับ ดูซิว่าจะไปกันรอดหรือเปล่าครับ เดี๋ยวคนแค่นี้ไม่น่ารอดนะครับเนี่ย เออเริ่มเริ่มตายกันหมดแล้ว เพื่อนไม่ช่วยกันเลยนะครับเนี่ย อืมเราเลือกคลาสแป๊บนะครับ เป็นคลาสอะไรดีนะ ทหารราบเหรอไม่เอา บาทหลวงแล้วกัน เพื่อนๆของเราตอนนี้ก็น่าจะต้านไม่อยู่แล้วนะครับเนี่ย โอ้มีเพื่อนตกไปตายด้วย เดี๋ยวช่วยกันหมุน นี่น่าจะเป็นตัวอัปเดตใหม่นะครับ ตัวที่ถือดาบแฮร์รี่ซาเบีย หรืออีกชื่อไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรกันครับ เพื่อนกำลัง เพื่อนของเรากำลังต่อสู้เลยนะครับเนี่ยดุเดือดมาก แพ้แน่ๆเลย เปลี่ยนคลาสดีกว่า มีคลาสใหม่ด้วยไม่ใช่ เสีย Robux นี่เอง อืมจะเอาคลาสอะไรดีนะ งั้นเป็นคลาสทหารราบแล้วกันปรับแต่งของสักนิดหน่อย อืม โอ้เพื่อนแพ้กันหมดแล้วได้เวลาเลือกด่านใหม่ แมปที่เราเลือกเป็นแมปซานเซบาสเตียนนะครับ แมปนี้ถือว่าเอาเรื่องอยู่ครับ โอ้โหวตตั้งเก้าคนเลย ได้เวลาเกิดแล้ว อืมเป็นทหารอังกฤษนะครับผม นี่น่าจะเป็นเอ่อ ใช่เราต้องลงไปครับ เสียงอาจจะแหบๆนิดนึงนะครับ พอดีว่าเพิ่งตื่นครับ อืมตามเพื่อนไปดีกว่า น่าจะมีคนเชี่ยวชาญเล่นอยู่นะเนี่ย เอ๊ะ ลงไปกันเลย อย่า ฆ่าได้ตัวหนึ่งแล้ว ข้างหน้าฝูงซอมบี้เต็มเลยเอ้าระเบิดหายหมดเลย เฮ้ยโดนซอมบี้ ถ้าจำไม่ผิดตรงนี้ต้องมีซอมบี้เยอะเฮ้ยได้ achievement อะไรมา อ๋อน่าจะเป็น ตีแรงขึ้นหรือเปล่า โอ้ ลงมา ไฟจุดไฟเอ้าเอ้าโดนอะไรระเบิดเหรอ ซอมบี้เต็มเลยเออสามสองสามตัวเองเราไปเปิดประตูดีกว่า เปิดประตู เฮ้ยซอมบี้ จ้วงเลยอุ้ย อุ้ย เพื่อนเคลียร์ให้หน่อยดิเคลียร์ทาง เพื่อนไม่มาด้วย เอ้ามาแล้ว เฮ้ย runner เดินกันไปเลยอย่าตกนะเพื่อน ข้างหน้าฝูงซอมบี้ลุย
Allez, allez, allez!
ถ้าจำไม่ผิดถึงข้างหน้าน่าจะเป็นจุดเกิดจุดเกิดของเพื่อนนะครับ เฮ้ย bomber ระวังระเบิด ระเบิดแล้ว ไม่ตายได้ไงน่ะ ข้างหน้าฝูงซอมบี้เต็มเลย ถ้าจำไม่ผิดถ้าเรามาถึงตรงนี้อาจจะมี runner วิ่งมา ใช่ไหม เราไปดูก่อน ยังไม่มี อ๋อ นั่นไง spawn มาแล้ว โอ้ เดี๋ยวรอเพื่อนจัดการแล้วกันนะ นั่นไงเพื่อนเกิดแล้ว ตอนนี้ก็เดินลงไป จะแพ้ตรงนี้อีกหรือเปล่าเนี่ย ชักเป็นลางสังหรณ์ใจไม่ดีเลย ระวังอย่าตกลงไปนะ อืม สงสัยต้องดึงอย่างนี้แหละ เดี๋ยวเพื่อนมาช่วยกันหน่อย ต้องกดอะไรดี help me help help กดตรงไหนอ๋อนี่ เจอแล้ว <coughs> เพื่อนช่วยด้วย ช่วยหน่อย ช่วยกันหมุน ทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ เพื่อนมาช่วยแล้ว หรือเปล่าอ๋อช่วยแล้ว สามคนครับ หมอช่วยเหรอ ไม่ใช่ เอาหมอ หมอมาแย่งคนงาน เหมือนได้ยินเสียงคนตกลงไปเลย หรือเปล่าอะไรไม่รู้ อ๋อใช่จริงด้วย น่าจะเก็บ achievement ซะหน่อย ปืน โอเค เล็ง เตรียมยิงฮะ ศพหาย ศพหายไปไหน โอ้ไม่ ไม่ว่าจะได้ achievement แล้ว โอ้ ตัวติดไฟ โอ้เพื่อนด้านบนถอยลงมาแล้ว เฮ้ย ไฟไหม้ ไฟโอ้ย เพื่อนช่วยด้วย โอ้ยตายแน่ๆ เพื่อนไม่ช่วยกันเลย ทำอะไรของนายอ่ะ เฮ้ย ตัวใหม่มาแล้ว จ้วงสิ โอ้ย ลองใช้ปืนอ่ะ ฮะ ยิงยิงนัดเดียวไม่ตายด้วย ตบก็ไม่อะไรอีก เพื่อน โอ้ไม่หมอตายแล้ว ตอนนี้เหลือเรากับเพื่อนอีกสองคน สามคน เอ้า ตอนนี้ โอ๊ย โหเลือด แค่โดนซอมบี้ตบใส่ก็น่าจะตายแล้วแหละ โอ้ นี่แค่ซอมบี้เลียก็น่าจะตายแล้ว เฮ้ย bomber สองตัวเลย เพื่อนถอยมาถอยมา เฮ้ยโชคดีไป โอ้ การสาหัสมาก ปาระเบิดเฮ้ย ไม่ตายแล้ว โอ้โห เพื่อน ไม่ช่วยคุ้มกันเลยเฮ้ย เดี๋ยวนั่นตัวมันอ๋อไม่ใช่นั่นเพื่อนตาย ก็ขอบคุณสำหรับรับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องของเราเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ